ก็ต้องขอกล่าวสวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมก็เกม Channel อย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็จะมา ลง rank นะครับ น่าจะลง rank นั่นแหละ ผมจะมา เรียกว่าเก็บเงินในนั้นเงินฟ้านะครับเขา นั่นแหละผมจะเก็บไปถึงแสนนะครับ ตอนนี้เนี่ยประมาณ50,000แล้วผม ไปเล่นกันเลยนะครับ เยี่ยมมาเลยเยี่ยมมาเลย ส่งออกไป ในประตูลับ โอ้ย ส่งปิดแล้ว เคลียร์ไว้ก่อน ส่งไป ส่งยาวไป ทะลุช่องไปส่งเข้าช่องไหน โอ้โดน เคลียร์ไปก่อน ติดกองหลัง ยากกว่ายาก เมสซี่ ซีส่ง ทะลุช่อง โอ้โห โอ้โห ติดว่ะ ทำไม มาเอ้ย ติดอีกแล้ว โอ้ ส่งไม่ทัน ฟาวดิ ฟาวไง ไป ที่ตำนานเสร็จ เมสซี่เลี้ยงมาเมสซี่เลี้ยงมา เมสซี่เลี้ยงมาเมสซี่เลี้ยงมาเมสซี่ปั่น
Nope.
อุ้ยติดซ้ำเร็วโอ้ย ซ้ำไม่ทัน ช้าเกิน เอ้ย สวยสวย โอ้ยโอ้ย ตัดบอลไปได้มาต่อขึ้นหลังเลยครับ ส่งไปจังหวะนี้ ส่งไปโอ้โหติดอีกแล้ว เฮ้ย เทไปก่อน โอ้ติดอีกแล้ว เฮ้ย เดฟอร์ด จังหวะนี้ โอ้ติดโอ้โหช่องแล้วช่องแล้ว โอ้ยรถเอ้ย โอ้นั่นช่องแล้วโอ้ ไม่ถึงเมสซี่เฮ้ย เอ้าเมสซี่ โอ้ เอาใหม่ ได้แล้วลูกนี้จะได้แล้ว สวยเมสซี่เลย ได้ลูกนี้ได้แล้วลูกนี้ ยิงเข้าไปแล้วนะจังหวะนี้ โอ้กว่าจะยิงได้นี่โอ้โห โคตรยากเย็น เอ้า ก็จะดูภาพช้าหน่อย มา ติดแล้วจังหวะนี้เลี้ยงไปเลี้ยงไป ส่งให้ เมสซี่หลบ โอ้ฟาวล์อีกครับอย่างนี้ฟาวล์ดีครับ ส่งไป นั่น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  เขาไม่ฟาวล์โอ้ โอกาสทองเลย คราวนี้ โอกาสทองเลยโอกาสทองเลย รอเมสซี่ไง เมสซี่จังหวะนี้มา เข้าไปแล้ว เข้าไปแล้วนะ เข้าไปแล้ว ยิงเข้าไปแล้วนะครับจังหวะนี้
จะทำอะไรกิน
เฮ้ย ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วย มาเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย